สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้กับผมอันทิชาญคูหาเรืองรองครับรายการโดยความร่วมมือนะครับของทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนครับร่วมกับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาครับในการถ่ายทอดเรื่องราวดีๆนะครับเรื่องราวของการขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยคุณธรรมครับคุณผู้ชมครับวันนี้พูดถึงเรื่องของคุณธรรมหลากหลายคนนะครับก็อาจจะมองว่าเป็นเรื่องของนามธรรมครับคุณธรรมที่แท้จริงคืออะไรบอกแบบนี้เลยฮะว่าคุณธรรมนั้นความจริงแล้วผมเชื่อนะครับว่าทุกคนนั้นมีเป็นคุณธรรมที่อยู่ในจิตใจกับทุกคนครับแต่ว่ามันจะอยู่ที่ว่าเรานั้นจะประพฤติปฏิบัติออกมาอย่างไรและการประพฤติปฏิบัติที่ดีก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องของคุณธรรมครับวันนี้เช็คกันสักนิดนึงนะครับว่าคุณธรรมที่เราบอกว่ามี5ประการนั้นที่ให้พวกเรานั้นได้เช็คตัวเราเองนะครับว่าเอ้ยเราเป็นคนที่มีคุณธรรมหรือเปล่านั่นก็คือพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาและความกตัญญูรู้คุณครับแน่นอนนะครับว่าหากเรามีครบทั้ง5ข้อนี้ถือว่าคุณนั้นเป็นคนที่มีคุณธรรมครับวันนี้เองครับในเรื่องของการปลูกฝังคุณธรรมให้ประชาชนทุกๆคนนั้นนำคุณธรรมมาขับเคลื่อนสังคมไทยครับให้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขแล้วก็ทำให้ชีวิตของแต่ละคนนั้นสามารถที่จะดำเนินหน้าไปอย่างประสบความสำเร็จได้ด้วยคุณธรรมนั้นเราต้องปลูกฝังไว้ครับตั้งแต่เยาวชนครับและเยาวชนในวันนี้เองวิธีการปลูกฝังจะเป็นอย่างไรพฤติกรรมต่างๆของเยาวชนนะครับแน่นอนสุดครับว่าหลากหลายคนพอพูดถึงเยาวชนเนี่ยเราก็มองไปว่าเขาก็ยังเป็นเด็กอยู่ในวันนี้ในการปลูกฝังเยาวชนให้กับเขาเป็นหน้าที่ของใครและตัวเขาเองนั้นจะสามารถที่จะแสดงพฤติกรรมของคุณธรรมออกมาได้อย่างไรบ้างวันนี้ผมมีตัวอย่างดีๆครับของเด็กหญิงคนหนึ่งครับซึ่งถือได้ว่าอายุน้อยมากนะครับที่เคยได้มาพูดคุยในรายการกับเราในครั้งนี้เนี่ยอายุเพียงแค่9ขวบครับน้องนานาของเรานะครับเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวสักนิดนึงครับสวัสดีครับน้องนานาครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวแนะนำตัวสักนิดนึงฮะชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมพ์ภัสกร วัฒนากุลวิวัฒน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องนานาค่ะ อายุ 9 ขวบ มาจากโรงเรียนอนุบาลเดิมบางนางบวชวัดท่าช้างจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
นี่สุพรรณบุรีแต่ไม่เหน่อนะ ไม่ได้พูดเหน่อใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นี่นะครับพูดถึงเรื่องของคุณธรรมก่อนเมื่อกี้พี่อาร์ตบอกไว้คุณธรรมเนี่ยเรามีพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาแล้วก็ความกตัญญูรู้คุณเนี่ยน้องนานาเข้าใจไหมว่าหมายถึงอะไร
เข้าใจค่ะ
ครับยังไงบ้างครับอยากให้เล่าให้ฟังสักนิดนึง ครับอย่างเช่นพอเพียงอย่างเงี้ยน้องนานามีอะไรบ้างครับที่เป็นความพอเพียง
ก็ใช้อย่างพอดีอะค่ะ ถ้าเหลือก็เอาไปใส่กระปุกออมสินหรือไม่ก็เก็บไปไว้ใช้วันพรุ่งนี้ค่ะ
เออนี่เก็บไว้ใช้วันพรุ่งนี้เนาะอย่างถ้าเกิดว่าคุณแม่ให้เงินสัก100บาทใช่ไหมครับ100บาทเราก็ใช้ ให้เพียงพอใน 100บาทแต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถใช้น้อยๆได้เนี่ยเงินที่เหลือเราเอาไปเก็บ
ค่ะ ค่ะ
ไม่จำเป็นว่าต้องใช้ให้หมดไป
ใช่ค่ะ
ใช่เปล่าใช้อย่างรู้คุณค่าใช้อย่างมีประโยชน์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันเออครับแล้วอย่างอันนี้ก็คือความพอเพียงแล้วอย่างเรื่องวินัยล่ะเรามีการฝึกวินัยยังไงบ้างครับกับตัวเราเอง
ก็คือเก็บ หนูก็ ทำหน้าที่ของตัวเองทำการบ้านน่ะค่ะ
ครับ
อ่านหนังสือจัดตาราง
อืม
แล้วก็ แต่งชุดนักเรียนเองค่ะ
แต่งตัวเองตอนเช้าเอ๊ะตอนเช้านี้คุณพ่อคุณแม่ต้องไปปลุกไหมครับ
ค่ะ อืมก็ปลุกค่ะ
ปลุกว่า <laughs> ตื่นกี่โมงครับตื่นกี่โมง
ประมาณ 6:20 ค่ะ
6:20เนาะปกติเนี่ยเด็กๆเนี่ยเวลาตื่นเช้าไปโรงเรียนเนี่ยก็จะชอบร้องไห้เหมือนกันเนาะ
หนูไม่ร้องค่ะ
ไม่ร้องเลยเหรอทำไมอะ
งอแงอย่างเดียวค่ะ
งอแงว่าอย่างเช่น
ขออีก5 นาท
อ๋อ
ี
ก็เพราะว่าง่วงใช่ไหมครับแต่เราก็รู้ใช่ไหมน้องนานาว่าเฮ้ยนี่มันถึงเวลาที่เราต้องตื่นแล้วก็ต้องแต่งตัวไปโรงเรียนแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของวินัยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เป็นวินัยที่เรารู้ว่าเอ๊ะตอนนี้เรากำลังเรียนหนังสืออยู่ต้องตื่นไปแต่เช้าไปโรงเรียนแล้วก็หน้าที่ของนักเรียนนั้นก็คือ นอกเหนือจากเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คือต้องเชื่อฟังคุณครู
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับคุณครูให้การบ้านมาเนี่ยเคยไม่ทำการบ้านบ้างไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเพราะอะไรครับ
เพราะเดี๋ยวโดนครูดุค่ะ
<laughs> เดี๋ยวโดนครูดุแล้วทำการบ้านเองเนี่ยก็คือต้องทำให้เสร็จเลยภายในวันใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องมีระเบียบวินัยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คราวนี้ความซื่อสัตย์สุจริตล่ะ
ก็ไม่เอาเงินคนอื่นค่ะ
อืม แล้วก็ต้องยังไงอีกบ้างสมมุติว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยบอกเราไว้บอกว่าน้องนานาอย่าทำแบบนี้นะ เราก็อย่าแอบทำใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นพฤติกรรมเหมือนกันเนาะเรื่องของความซื่อสัตย์
ค่ะ
ต่อคำพูดของคุณพ่อคุณแม่เคยมีไหมที่คุณพ่อคุณแม่บอกว่าไม่ให้น้องนานาทำเนี่ยแล้วเราแอบทำมีเปล่า
ก็ตอนเด็กๆค่ะ
ตอนเด็กๆทำอะไรครับ
ก็ตอนนั้นแอบใช้มีดหั่นฮอทดอกค่ะ
โอ้โฮมีดหั่นอะไรนะ
ฮอทดอกค่ะ
ฮอตดอกเลยคือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยบอกไว้ว่าอย่าเล่นมีดอย่างงี้ใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวจะโดนบาดแล้วเป็นไงครับพอแอบทำแล้วบาดไหม
ไม่ค่ะ
แล้วคุณพ่อคุณแม่รู้ไหม
คุณยายรู้ค่ะ
<laughs> แล้วคุณยายรู้แล้วเราทำไงต่อ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ
อืมแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ความจริงคุณพ่อคุณแม่เขาจะสอนไว้ใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดว่าเราใช้มีดเนี่ยมันอาจจะเป็นอันตรายกับเราได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นความซื่อสัตย์อย่างหนึ่งเนาะจิตอาสาล่ะครับมีการช่วยเหลืออะไรยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็อย่างก็ทำความสะอาดโรงเรียนเก็บขยะที่โรงเรียนค่ะ
อืม ตอนนี้เนี่ยพี่อาร์ตเห็นนะว่ามีเด็กๆหลายที่นะเขาชอบพูดนะเขาบอกว่าเขาเสียเงินค่าเทอมมาแล้วเขาไปโรงเรียนเนี่ยทำไมเขาต้องไปทำความสะอาดห้องเรียนด้วยทำไมเขาต้องไปช่วยคุณครูทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะตรงนี้อยากให้น้องนานาบอกหน่อยว่าน้องนานาทำเนี่ยทำด้วยแบบความตั้งใจจริงๆอ่ะของเรายังไงครับ
ก็คือด้วยการที่เราช่วยคุณครูแล้วห้องเรียนของเราก็จะสะอาดขึ้นด้วยค่ะ
อืมแล้วก็ช่วยดูแลด้วยใช่ไหมแบบว่าถ้าเกิดว่าเรามีขนมหรือเรามีขยะอะไรแบบเนี้ยก็คือไม่ทิ้งเกลื่อนกลาด
ใช่ค่ะ
ครับแล้วปกติเนี่ยคุณครูจะมีจัดเวรไหมครับว่าให้เราทำความสะอาดยังไงบ้าง
มีค่ะ
น้องนานาต้องทำอาทิตย์หนึ่งกี่วันครับ
1วันค่ะ
1วันคือวันอะไรครับ
วันพุธค่ะ
อืมแล้วมีแบบว่าขี้เกียจไหมไม่อยากทำแล้ววันนี้วันพุธนี้อยากกลับบ้านไวๆไม่มีเลยทำด้วยความสนุก
ไม่มีค่ะ ค่ะ
คุณครูสอนยังไงบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราต้องมีจิตอาสาเนี่ย
ก็คือต้องทำเวรอะค่ะ
อืม
แล้วก็ห้ามทิ้งขยะในห้องทิ้งลงในถังขยะเท่านั้นค่ะ
ครับเราก็เชื่อ
ค่ะ
แล้วคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีไหมสิ่งที่คุณครูสอนไว้เนี่ย
ดีค่ะ
ดีอยู่ใช่ไหมครับนี่นี่พี่อาร์ตเห็นในภาพนะตอนนี้ทำการบ้านเองเนาะแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเห็นเนี่ยมีทำเกี่ยวกับเรื่องของกลับไปบ้านเนี่ยเรามีจิตอาสาอะไรในบ้านของเราเองบ้างทำอะไรบ้าง
ก็อย่างเช่นกวาดบ้านเองถูบ้านล้างจานแล้วก็ทำกับข้าวค่ะ
อืม ตั้งแต่อายุเท่าไรเริ่มทำ
ประมาณ7หรือ8ขวบนี่แหละค่ะ
อ๋อหลายปีแล้วทำไมเราตอนนั้นเราอยากทำอะความจริงเด็กๆเขาก็ทำการบ้านเรียนมาแล้วทำการบ้านแล้วเนี่ยรู้สึกเหนื่อยแล้วทำไมจะต้องมาทำงานบ้านอีกอะ
ก็มันสนุกอะค่ะ
สนุกเหรอ
ค่ะ
เออแต่ทำไมสนุกยังไงใครเป็นคนสอนให้ทำครับงานบ้าน
คุณแม่ค่ะ
อืมคุณแม่สอนว่ายังไงบ้างครับ
ก็ให้รับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเองค่ะ
อืมอะอย่างนานาอย่างเงี้ยตอนนี้9ขวบแล้วเนี่ยในบ้านเนี่ยมีหน้าที่ต้องทำอะไรบ้าง
ก็ ซักผ้าของตัวเองค่ะ แล้วก็กวาดบ้านแล้วก็ล้างจานค่ะ
นี่คือซักผ้าแล้ว
บางครั้งก็ถูบ้านด้วยค่ะ
เออทำเองทั้งหมดเลยเป็นของตัวเองด้วยแต่ว่าก็มีคุณแม่คอยช่วยดูอยู่ด้วยเปล่า
ใช่ค่ะ
อืมแล้วสนุกใช่ไหมครับทำเองรู้สึกยังไงบ้างครับภูมิใจยังไงบ้างครับที่เราได้มีส่วนช่วยเหลือ
ค่ะ ภูมิใจที่ตัวเองได้ทำเองค่ะ
นี่นะฮะมันก็ทำให้เราเนี่ยแบบเรามีเขาเรียกว่าเป็นความรับผิดชอบเป็นจิตอาสาเนาะที่แบบว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เหนื่อยแล้วเลี้ยงดูเรามาแล้วเนี่ยเราก็ช่วยเหลือเขาช่วยทำใช่ไหมครับที่บ้านอยู่กันกี่คนนะครับน้องนานา
ใช่ค่ะ ประมาณ4คนค่ะ
4คนมีใครบ้างครับ
มีคุณตาคุณยายคุณแม่แล้วก็คุณป๋าค่ะ
อืม ครับแล้วเราช่วยดูแลคุณตาคุณยายยังไงบ้างครับ
ก็ช่วยบางครั้งคุณตาก็ถอดเสื้อไม่ออกก็ไปช่วยดึงเสื้อให้ค่ะ
อืม ก็ช่วยดึงเสื้อถอดเสื้อให้แล้วก็ไปช่วยดูแลอย่างงี้นะครับคราวนี้เนี่ยมันมีอีกข้อหนึ่งเรื่องของความกตัญญูเนี่ยที่พี่พูดมาเนี่ยเห็นแล้วว่าเรามีความกตัญญูต่อคุณตาแล้วใช่ไหมครับเข้าใจคำว่าความกตัญญูไหมว่าหมายถึงอะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ ต้องทำยังไงบ้างครับเรามีความกตัญญูเนี่ย
ก็อย่างช่วยงานบ้านหรือว่าพวกเนี้ยค่ะ
อืม ครับเป็นห่วงเป็นใยคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเคยมีกิจกรรมอะไรไหมที่คุณครูเคยถามไหมว่า เราเนี่ยรู้จักคำว่ากตัญญูไหมทำอะไรให้คุณพ่อคุณแม่บ้างเงี้ยครับ
เคยมีค่ะ
ครับทำอะไรบ้างครับ
ก็ล้างจานแล้วก็ทำกับข้าวแล้วก็ช่วยเย็บผ้าบางครั้งค่ะ
อืม แบ่งเบาภาระให้คุณพ่อคุณแม่เนาะคุณพ่อคุณแม่ทำงานมาก็เหนื่อยแล้วเมื่อกี้พี่เห็นมีภาพนะมีกราบคุณพ่อกราบคุณแม่ด้วยใช่ไหมครับอันนี้เป็นช่วงวันใช่วันพ่อวันแม่
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่เราทำแบบนี้
รู้สึกภูมิใจค่ะ
นี่นะคุณผู้ชมครับดูสิครับในรูปตั้งแต่เด็กๆเลยอันนี้ประมาณกี่ขวบครับน้องนานาเนี่ยในจอเนี่ย
อืม น่าจะประมาณ4 ขวบค่ะ
4ขวบ3ขวบ4ขวบเนาะแสดงว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยฝึกมาตั้งแต่เด็กๆเลย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับเราก็บอกว่าเท้าความให้เข้าใจกันก่อนนะครับว่าน้องนานาเนี่ยอายุ9ขวบเนี่ยเข้าใจคำว่าคุณธรรมขนาดไหนแต่ว่าเอาดูแล้วจริงๆเนี่ยพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาและความกตัญญูรู้คุณเนี่ยมีครบถ้วนเลยนะอันนี้คือทำด้วยความจริงใจเลยใช่ไหมน้องนานาทำด้วยความสุขเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับคราวนี้เนี่ยเห็นบอกว่าตอนนี้คือเรียนอยู่ป
4ค่ะ
.4 แล้วแล้วก็ได้รับรางวัลด้วยจากศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน
ใช่ค่ะ
คือรางวัลอะไรครับ
คุณธรรมอวอร์ดปี 2564 ด้านวินัยรับผิดชอบค่ะ
ต้องทำยังไงบ้างอะเขามาดูเรายังไงเหรอหรือว่าเราส่งประกวด
ก็อันนี้ก็ น่าจะเป็นเรื่องที่เราทำการบ้านหรือว่าเรื่องที่เรารับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเองเวลาอยู่บ้านน่ะค่ะ
ใครเป็นคนส่งเรื่องของเราไปครับ
คุณแม่ค่ะ
คุณแม่เลยใช่ไหมแล้วคุณแม่บอกเราก่อนไหมตอนที่จะไปส่งเนี่ยครับ
บอกค่ะ
คุณแม่บอกว่าอะไรครับ
บอกว่าเดี๋ยวจะส่งประกวดนะแบบเนี้ยค่ะ
เดี๋ยวจะส่งประกวดนะแล้วเรารู้สึกไงตอนนั้นที่คุณแม่บอกว่าจะพาเราไปประกวด
ตื่นเต้นค่ะ
<chuckles> แล้วมันเกิดจากว่าสิ่งที่เราทำอยู่แล้วก่อนนี้ใช่ไหมคุณแม่ก็รวบรวมเรื่องราวต่างๆเนี่ยไปส่งประกวด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วตื่นเต้นแล้วได้ไปบอกคุณครูที่โรงเรียนไหม ว่าเนี่ยเดี๋ยวเรากำลังมีการประกวดแบบนี้
ไม่ได้ไปบอกค่ะ
ไม่ได้บอกใครเลยแล้วพอได้รางวัลคุณธรรมอวอร์ดแล้วเป็นไงบ้างครับ
ดีใจค่ะ
อืม ดีใจมากๆเลย
ค่ะ
ครับใครเป็นคนมาบอกกับเราว่าเราได้รางวัล
คุณแม่ค่ะ
ครับคุณแม่บอกว่าไงครับ
ได้รางวัลนะ
อืม แล้วตอนนั้นบอกคุณแม่ว่าไง
เย่
เย่อย่างงี้เลยเหรอ
ค่ะ
แล้วเราเข้าใจไหมว่ารางวัลนี้มันคืออะไร
ก็ตอนแรกก็นิดหนึ่งค่ะ แต่ตอนนี้เข้าใจแล้วค่ะ
ครับตอนแรกก็นิดหนึ่งนี่หมายถึงว่ายังงงๆอยู่ว่ามันคืออะไรใช่ไหมครับแล้วรู้ไหมว่าความจริงแล้วเนี่ยรางวัลคุณธรรมอวอร์ดเนี่ยยากนะกว่าจะได้เนี่ยเขาต้องไปเคว้นหาคนมาเยอะแยะเลยนะแล้วเราเนี่ยถือว่าเป็นเยาวชนเป็นเด็ก
ค่ะ
มากๆเลยแล้วได้รับรางวัลนี้ครับมันเกิดจากสิ่งที่เราทำมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมฮะตรงนี้
ใช่ค่ะ
นะครับเราได้ไปบอกคุณครูไหมว่าเราได้รับรางวัลนี้
ไม่ได้บอกค่ะ
ไม่ได้บอกใครเลยเหรอครับแล้วมีอะไรบ้างเวลาเราไปโรงเรียนเนี่ยถือว่าเราเป็นบุคคลตัวอย่างแล้วความจริงเนี่ยรางวัลคุณธรรมอวอร์ดเนี่ยเป็นระดับประเทศเลยนะเพราะว่าเป็นศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนเนาะเป็นองค์กรของประเทศเนี่ยเรามีส่วนยังไงบ้างครับกับเพื่อนๆในห้องเรียนเราอย่างเงี้ยได้พูดคุยกันไหมแบบเด็กเล่นๆกันอย่างเงี้ยครับว่าเอ้ยเราต้องมีคุณธรรมกันนะ
ก็บางครั้งค่ะ
ครับพูดยังไงบ้างครับ
ก็ต้องช่วยเก็บขยะนะ ไม่งั้นเดี๋ยวห้องสกปรกแบบเนี้ยค่ะ
อืม อืม พี่อาร์ตอยากรู้จังเลยครับว่ามีเพื่อนๆคนไหนไหมที่ ไม่ค่อยชอบทำเวรอะแล้วน้องนานาก็ไปบอกกับเขาอะว่าเฮ้ยทำเถอะนะเดี๋ยวคุณคือเดี๋ยวคุณครูดุหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมีเปล่า
มีค่ะ
แล้วเพื่อนๆว่าไง
ก็กลัวครูค่ะ
ก็กลัวครูก็เลยรีบทำเลยอย่างงี้เลยใช่ไหมแล้ววันนี้น้องนานาคิดว่าในสิ่งหลายอย่างเนี่ยที่เรามีคุณธรรมเนี่ยมันทำให้ตัวเราเนี่ยเอาอย่างเรื่องการเรียนดีกว่าเป็นไงครับเรามีสมาธิที่ดีในการเรียนไหมพอเรามีระเบียบวินัยเรื่องของการเรียนอย่างเงี้ยครับการเรียนดีขึ้นไหมครับ
ค่ะ ดีขึ้นค่ะ
ครับยังไงบ้างครับ
ก็บางครั้งหนูก็ได้ 3.5 แต่ตอนนี้หนูได้ 4 หมดเลยค่ะ
โอ้ 4เต็มเลย
ค่ะ
อย่างงี้เลยเหรอเพราะว่ามันเกิดจากอะไรครับ
ก็หนูตั้งใจเรียนค่ะ
ครับการตั้งใจเรียนก็หมายถึงว่าเรามีระเบียบวินัย
ใช่ค่ะ
ต่อตัวเราเอง ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วคุณพ่อคุณแม่ชื่นชมยังไงบ้างครับได้4เต็มเนี่ย
เก่งมากค่ะ เดี๋ยวมีรางวัลให้
เดี๋ยวมีรางวัลให้เนาะแต่ว่าสิ่งสำคัญเนี่ยนะคือเราไม่ใช่เป็นคนเก่งเป็นคนเก่งอย่างเดียวมันเป็นเพราะว่าเรานั้นมีคุณธรรมเราเป็นคนดีด้วยมันเลยทำให้ความดีของเราเนี่ยทำให้เรานั้นน่ะเรียนเก่งขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าพี่อาร์ตอยากให้น้องนานาเนี่ยบอกกับเพื่อนๆบอกกับเด็กๆอาจจะเป็นน้องเราหรือว่าอาจจะเป็นพี่เรานะครับหรือว่าจะเป็นเพื่อนๆเราเนี่ยอยากจะพูดยังไงบ้างครับว่าเฮ้ยการที่เราเป็นเด็กดีเนี่ยมันจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยมีความสุขได้ครับ
คือถ้าเราตั้งใจเรียนนะเราก็จะได้เกรด4แล้วคุณแม่กับคุณพ่อก็จะชมเราค่ะ แล้วก็อาจจะมีรางวัลให้
อืม ครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็อยากให้พูดถึงเรื่องของความกตัญญูหน่อยคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายเนี่ยเราต้องแสดงความกตัญญูกับคุณพ่อคุณแม่คุณตายังไงบ้างครับ
ก็เวลาคุณป๋าปวดหลังก็ให้หนูเหยียบให้ค่ะ
อืม
แล้วคุณแม่ก็ให้ช่วยพับผ้า
อืม
ส่วนคุณยายก็ช่วยทำกับข้าวค่ะ คุณตาก็ช่วยถอดเสื้อออกให้ค่ะ
ครับแค่นี้เองเนาะ
ค่ะ
แล้วเราก็มีความสุขด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเชื่อได้แน่เลยนะครับว่าในการปลูกฝังครับเยาวชนไทยในวันนี้เนี่ยอย่างน้องนานาเนี่ยอายุ9ขวบเองครับแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่นั้นมีการปลูกฝังตั้งแต่เล็กๆเลยครับปลูกฝังทำให้คุณธรรมในจิตใจของน้องเขาเนี่ยได้ปรากฏออกมาเป็นพฤติกรรมครับที่เขานั้นสามารถที่จะอยู่ร่วมภายในครอบครัวได้อย่างมีความสุขแล้วก็เมื่อถึงเวลา ไปโรงเรียนนะครับเขาก็สามารถใช้ชีวิตในโรงเรียนนั้นได้อย่างมีความสุข และสิ่งสำคัญที่สุดครับไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของพัฒนาการต่างๆนะครับในพฤติกรรมความดีของน้องครับแต่ช่วยทำให้น้องนั้นมีเกี่ยวกับเรื่องของคุณธรรมในจิตใจที่ทำให้ตัวเองนั้นก็สามารถที่จะเรียนดีขึ้นมาได้ด้วยนะครับวันนี้ขอปรบมือให้เลยครับขอบคุณมากเลยครับน้องนานาครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็ถือได้ว่าเป็นตัวอย่างดีๆนะครับของเด็กไทยในวันนี้ที่มีคุณธรรมครับพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาและความกตัญญูรู้คุณครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้าทางด้านของศูนย์คุณธรรมการมหาชนนั้นมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันครับ
คำถามที่คุณสงสัย
ผมกับข้างบ้านนะฮะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกิ่งไม้ที่เขายื่นขึ้นมา
กฎหมายที่คุณอยากรู้
ก็มีรถอยู่คันนี้ค่ะ ที่เราจะไปแล้วจะมีปัญหากับอำเภอไหม
ติดตามรับชมรายการสายด่วนรัฐสภาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ปรึกษาปัญหากฎหมายโทร 02-206-6102 และ 02-206-6103 Line ID @10hotline สายด่วนรัฐสภาทุกปัญหามีทางออก
ใช้พลังงานจากฝา 100%
ที่เนี่ยจะต้องทำเกษตร และต้องเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตร
หาวัตถุดิบที่อยู่ที่นี่เพื่อให้เราดำรงชีวิตอยู่ได้และทำอาชีพได้
พบกับเรื่องราวดีๆ แบบนี้ที่รายการ We Love Earth รายการที่จะทำให้คุณเปิดมุมมองโลกมากขึ้น
รายการ We Love Earth มีบริการเสียงบรรยายภาพ AD และคำบรรยายแทนเสียง CC
ท่องโลกใบใหญ่ไปกับเหล่าหนูน้อยช่างคิด ที่จะมาพิชิตเรื่องราวรอบตัวด้วยทักษะชีวิตและความสามารถอันล้นเหลือ
ศิลปะคือแรงบันดาลใจของผมครับ
ติดตามพัฒนาการความซุกซนปนสาระเหล่านี้ไปกับพี่เก่งทัชยะและอาจารย์อุศนี ที่มาพร้อมการผลิต Closed Caption และ Audio Description เพื่อสิทธิการเข้าถึงสื่อของผู้พิการและสร้างความเท่าเทียมทางสังคม
นี่ครับคือกระเป๋าน้องเจ้าขุนนะครับ โอ้สวยมากเลย
พบเรื่องราวดีๆทั้งหมดนี้ได้ในรายการคิดได้คิดดีทุกวันอาทิตย์เวลา 11:05 น.ทางสถานีโทรทัศน์รัฐสภา
คุณผู้ชมครับคนไทยนั้นโชคดีนะครับที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชทานครับแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไว้ครับหนึ่งในนั้นนะครับที่ทำให้คนไทยนั้นได้เข้าใจครับว่าความพอเพียงคืออะไรก็คือเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ครับวันนี้เรื่องของเกษตรเองนะครับก็ทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยหลายๆคนครับสามารถที่จะมีทางรอดได้ในการดำเนินชีวิตไปได้อย่างมีความสุขครับวันนี้เรื่องราวดีๆนะครับที่ทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนั้นนำมาฝากกันเป็นเรื่องราวของจิตอาสาทางด้านของเกษตรครับเราไปติดตามชมกันเลยครับ
เมื่อตอนเด็กๆนะฮะก็มีโอกาสได้ไปบ้านตา ตาเนี่ยจะปลูกผักอยู่รังสิตเราก็ได้เห็นการปลูกผักเรื่องการทำเกษตรของละแวกนั้นโดยที่ไม่ได้ต้องไปไกลมันเหมือนกับได้เปิดโลกของเรา ทีนี้พอเข้าไปอยู่ในบรรยากาศมหาลัยเนี่ยไปกับค่ายอนุรักษ์ธรรมชาติเนี่ยเราก็เหมือนกับไปอยู่แล้วก็ไปดูสังเกตวิถีชีวิตอะไรแบบนี้สิ่งนั้นก็ทำให้เรารู้ว่าเอ๊ะเวลาเราไปในหมู่บ้านเมื่อก่อนเนี่ยมันก็ต่างจากคนเมืองที่อยู่ในกรุงเทพเนาะเส้นทางบางเส้นทางยังต้องเดินอ่ะ พอมาทำงานในชนบทเนี่ยเราเหมือนกับเราเห็นความเหลื่อมล้ำซ่อนอยู่ภายใต้ความที่ดูเหมือนสงบเอ๊ะทำไมภาคเกษตรยังมีหนี้สินเยอะอยู่ ชาวบ้านก็ยังยากจน แล้วก็มันก็แก้ไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยเราก็เรียนรู้ก็ทำไปเรียนรู้ไปจนทุกวันนี้ยังเรียนรู้อยู่เลย เราคิดว่าถ้าเราก็มีส่วนหนึ่งที่จะช่วยทำให้มันดีขึ้นทำให้มันเกิดความเป็นธรรมมากขึ้นเราก็อยากจะทำอะไรเงี้ย แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ถึงยังไงเราก็ต้องให้กับชุมชนนะหมายถึงให้เขาเข้ามามีส่วนร่วม ที่จะบอกว่าตัวเองอยากจะเป็นยังไงหรือเกษตรกรต้องบอกตัวเองได้ว่าอยากจะพัฒนาไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเราเปิดพื้นที่เปิดโอกาสเครือข่ายช่วงแรกๆก็เป็นเครือข่ายสัมพันธ์ทางความรู้ก็ต้องเคารพในสิ่งที่เขาได้ทำกับชาวบ้านเป็นความรู้แล้วก็สิ่งที่ชาวบ้านเองก็พยายามจะปรับตัวเองแก้ไขปัญหาตัวเอง หลายคนก็คุยกันเหมือนกันว่าน่าจะมีเวทีนะน้องอาจจะได้คุยความคิดได้คุยอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะ บางทีปัญหาของในรุ่นใหม่อาจจะไม่ใช่ปัญหาแบบของเรา เพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ ถ้าเราร่วมกันเปลี่ยนแปลงพื้นที่ที่จะเปิดให้คนมาคุยกันนะแล้วก็ทำให้ประชาชนเข้าถึงพื้นที่สาธารณะมากขึ้นอย่างนี้ก็เป็นจิตอาสานะฮะ เพราะเราเปลี่ยนแปลงทั้งหมดก็เพื่อคนอื่นด้วยไม่ได้เฉพาะเพื่อเราใช่ไหม จิตอาสามันเป็นเรื่อง ของคนแต่ละคน ซึ่งมีพื้นฐานอยู่แล้วนะฮะ คิดว่าทุกคนเนี่ยก็มีความปรารถนาดีที่อยากจะให้กับคนอื่นนะเพราะว่าการให้กับคนอื่นเนี่ยมันจะทำให้ตัวเราเนี่ยมีคุณค่า คู่กันมันเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะ แต่ถ้าสังคมไทยจะทำให้ทุกคนเป็นเอาสิ่งนี้ออกมาเนี่ย สังคมอาจจะต้องเปิดโอกาสให้คนได้แสดงอันนี้ออกมา ตั้งแต่เด็กอะฮะ คุณจะทำให้เขาช่วยเหลือกัน หรือทำให้เขาเห็นคุณค่าของคนอื่น
ครับจากแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับสู่แนวทางของการทำเกษตรกรรมอย่างยั่งยืนครับเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับของพี่น้องเกษตรกรไทย แล้วก็รวมไปถึงคนในชุมชนครับที่มีความรู้ความเข้าใจ แล้วก็มีความชอบความอยากนะครับในการที่จะมาทำเกษตรกรรมอย่างยั่งยืนครับแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดครับต้องตอบโจทย์ตัวเองให้ได้ว่าทำเพื่ออะไร และทำแล้วนะครับจะทำยังไงให้ตัวเองนั้นเกิดความยั่งยืนขึ้นมาได้ครับรวมไปถึงอย่าลืมนึกถึงชุมชนของเราเองด้วยนะครับว่าประโยชน์ต่างๆนั้นที่เกิดขึ้นกับตัวเราชุมชนก็ต้องได้รับด้วยเช่นกันนะครับเรื่องราวคุณธรรมแบบนี้นะครับมีอยู่มากมายครับในแอปพลิเคชันของมรทัศน์นะครับที่ทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนั้น ได้มีการบันทึกเรื่องราวกันเอาไว้ครับมีทั้งข้อความทั้งบทความนะครับรวมไปถึงแนวคิดต่างๆครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นทฤษฎีนะครับที่ได้มีการถอดรหัสเป็นองค์ความรู้ออกมาครับจากกลุ่มชุมชนต่างๆนะครับที่เขามีวิถีชีวิตอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข แล้วก็ตอบโจทย์ได้เลยครับว่ารหัสลับที่ออกมานั้นก็คือการขับเคลื่อนสังคมไทย การขับเคลื่อนชุมชนของพวกเขานั้นด้วยคุณธรรมครับคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปดูกันได้นะครับที่แอปพลิเคชันมรทัศน์นี่ฮะถือได้ว่าเป็นช่องทางดีๆนะครับที่เราจะสัมผัสได้กับเรื่องราวดีๆ กับคุณธรรมต่างๆครับที่มีเกิดขึ้นนะครับในสังคมไทยของเราเองครับอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นแอปพลิเคชันดีๆนะครับก็ลองดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับหรือว่า search หาได้เลยครับที่แอปพลิเคชันนะครับมรทัศน์ของทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนะครับก็อยากให้คุณผู้ชมนั้นได้ค้นหาเรื่องราวต่างๆ อย่างมากมายนะครับ อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นช่องทางดีๆ ช่องทางหนึ่งครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ ผมและทีมงานต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ